ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมเข้าสู่ช่องของ ริว ห้าจี นะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Farming Simulator สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะครับผมโอ้โห <laughs> โอเคนะครับผมอ่าก็ในส่วนของ part นี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ part สำหรับมือใหม่นะครับต้องบอกเลยว่าใครที่กำลังที่จะเตรียมในส่วนของการเก็บเงินสะสมทรัพย์นั่นเองนะครับเพื่อสร้างในส่วนของผลกำไรหลังจากที่เรามีการเก็บเกี่ยวนะครับในส่วนของผลิตภัณฑ์ของเราเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับอย่า อย่าลืมนะต้องบอกเลยว่าไอ้พวกฟางเนี่ยแก่ๆเนี่ยนะฮะที่มันตกอยู่ตามพื้นเนี่ยนะครับมันก็สามารถที่จะนำไปนะครับขายได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมโดยที่เราเนี่ยนะครับจะต้องเก็บฟางนะเข้ามาในปล่องนะเข้ามาในปล่องอะไรเข้ามาในเทรลเลอร์ตรงนี้นะครับนี่ให้เต็มเลยแล้วเราก็สามารถที่จะเอาไปสร้างผลกำไรของเราได้ต่อเช่นเดียวกันนะครับวิธีการง่ายๆนะให้เลือกเราไปที่ร้านค้านะครับจากนั้นก็เข้าไปที่ในส่วนของ Forward Wagon นะครับ Wagon ตัวนี้นั่นเองนะครับในส่วนของ สี่เก้าศูนย์ เอส นั่นเองนะครับ detail ของมันเนี่ยนะครับก็คือสามารถที่จะขนในส่วนของเก็บเกี่ยวนะครับในส่วนของเอ่อหญ้านะครับฟางนะครับหญ้าแห้งต่างๆนะครับผมตรงนี้ได้เลยนะครับ และเป็นที่ที่เอาไว้ให้ม้ากินด้วยนั่นเองนะครับวิธีการใช้งานง่ายๆพอเราซื้อมาแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะมีลักษณะยาวๆอย่างนี้จากนั้นกดรูปฟันเฟืองได้เลยครับผม มันก็จะมีเสียงแตะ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 อย่างนี้เข้ามาใช่ไหม เออนะครับ part นี้จะไปแบบรวดเร็วนะครับผมไม่เสียเวลานะฮะไม่เอาน้ำเราจะเอาเนื้อนั่นเองนะครับ จัดไป ตามท้องเรื่องนี่เข้าไปอย่างนี้เลยครับผม เฮ้ยมันแบบ คือถ้าใครเข้าเกมมาใหม่ๆเนี่ยนะครับมันอาจจะมีในส่วนของ frame rate ตกอยู่บ้างนั่นเองนะครับก็ต้องรอในส่วนของตัวพัฒนาเกมนะครับผมแก้ไขเข้ามาตรงนี้นะครับ แต่ตามหลักแล้วเนี่ยนะครับเกมนี้เนี่ยนะฮะ ควรจะปรับเป็นแบบระดับแบบ หกสิบ เอฟ พี เอส กันได้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะ ที่จริงเนี่ยมันต้อง warm สักนิดนึง นะครับเพื่อไม่ให้มันกระตุกนะแต่ของผมเนี่ยคือเขาเรียกว่าอะไร สายรีบไงอ่า เก็บไปครับ ว่าเราเนี่ยนะครับจะเป็น part เสริมสำหรับมือใหม่เลยนั่นเองนะครับ อุ้ยทำไมมันถึง frame rate ตกอ่ะเออ อย่าตกดิครับอย่าตกดิเพื่อน นะ สุดหล่อกำลังเก็บฟาร์มอยู่เลยเนี่ย จัดไป เก็บให้หมดครับเก็บให้หมดครับ นี่ครับมันจะเป็นลักษณะแบบนี้มันจะค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นะครับ จัดไปวันนี้เราอยู่ที่เดือนในส่วนของพฤษภาคมนั่นเองนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าขอบคุณมากเลยนะครับที่เอ่อมี น้ำตาจะไหลต้องบอกงี้เลยนะครับ เป็นครั้งแรกเลยนะที่ได้รับการ donate นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาท โอ้ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นขอบขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับผมที่ให้เกียรตินะครับสำหรับช่องเล็กๆช่องนี้นะครับสำสำหรับช่อง ริว ห้าจี นะครับ ก็ต้องกราบขอบกราบขอบคุณมาท่านที่นี่ด้วยนั่นเองนะครับผม นะครับจะ donate donate มาก donate น้อยไม่สำคัญครับ ก็สำคัญอยู่ที่ว่าโอ้โห คือมันเป็นสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆที่ผมรู้สึกแบบขอบคุณมากตั้งแต่ทำคลิปมา ผมแทบจะไม่เคยได้ในส่วนของการ donate เลยนะครับ ก็ต้องกราบขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนั่นเองนะครับ จะสัญญาเลยนะว่าจะทำคลิปต่อไปแล้วก็ทำคลิปให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะเพื่อนะครับชาวๆแฟนคลับในส่วนของ ริว ห้าจี กันนั่นเองนะครับผมยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตาม Subscribe ให้กับช่อง ริว ห้าจี กันด้วยนั่นเองนะครับ จัดไปต่อนะครับผม ปึ๊บ นั่นๆๆ เก็บให้หมดนะครับ ก่อนที่เราจะทำในส่วนของการ ไถหน้าดินนะครับ ทำไม <laughs> มันไม่ตรงวะ ขับเหมือนคนเมาเลยเว้ย อืม อีกานะฮะ ตอนนี้ก็บรรยากาศบ้านไร่ของเรานะครับ ตามสไตล์ชนบทอย่างพวกเราๆทุกคนนั่นเองนะครับ ก็เป็นอะไรที่แบบหาไม่ได้อีกแล้วนะครับ ในชีวิตจริงเนี่ยนะ ทุกวันนี้ก็ใครอยู่ที่ป่าปูนก็ บางทีก็อาจจะวุ่นวายนะ บางทีก็อาจจะแบบว่า เออ เหงาๆอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ได้มีการหนีนะครับ หนีเมืองกรุงนะ หนีป่าปูนนะครับ มา ทำไร่ทำสวนนะครับผมที่ บ้านเกิดของเราเห็นไหม ก็จะมีในส่วนของบึงนะฮะ มันดูไม่เหมือนบึงเลย มันดูเหมือนแม่น้ำเลยเว้ย อ่ะ โอเค ก็ เกือบเกือบเต็มละ นะครับ หมดพอดี อ่ะ ที่เหลือคือเศษเล็กเศษน้อยก็ ช่างมัน โอเค ทีนี้หลังจากที่เราดำเนินการนะครับ เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ต้องไปดำเนินการในส่วนการขายเลยใช่ไหม ก็ได้เลยนะครับ หรือว่าเราจะเอาให้ในส่วนของกุ๊กไก่ของเรา ก็เป็นไปได้นะครับเนาะ หรือว่าใครเนี่ยนะฮะอยากจะเอาไปอัดแท่ง ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ รถคันนี้เนี่ยนะครับ ความเร็วของมันอยู่ที่ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหแบบ โอ้โหแบบเกือบแบบถลายรถถลายอ่ะ โอ้โห ถนนเส้นนี้นะครับผม ต้องบอกเลยว่ารถบรรทุกนี่เขาขนปาล์มเยอะนะฮะ ถนนมันจะลื่นๆนิดนึง ยิ่งฝนตกนี่คือแบบ เสียทรงได้ง่ายเลยนะครับ เอ๊ะ ทำไมวันนี้ frame rate มันตกจังเลยวะ นะครับ จัดไปต่อฮะ ต่อเนื่อง นี่ครับ อันนี้บ้าน อ่า ลุงชมศรีนะครับ นี่เป็นบ้านกระต๊อบหลังเล็กๆนะครับ ตอนนี้แกไม่ได้อยู่ละ นะครับผม แกไปไหนครับ เอาแกไป ไป ไปแล้วฮะ แกไป เขาเรียกว่าอะไร ไปตามหาลูกนะ ที่ ที่ ที่กรุงเทพนั่นเองนะครับ บ้านลุงและบ้านศรีลุงจุมพลนั่นเองนะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ ก็ข้ามสะพานแม่น้ำแควเรียบร้อยแล้ว ก็ดำเนินการครับ มาเอาฟางขายนะ มาดูกันว่า เกือบเกือบเต็มคันรถของเราเนี่ยนะครับ เท่าไหร่ก็เลี้ยวเข้าไปเลยได้ที่ฟาร์มบริบูรณ์ครับผม จัดไปอย่าให้เสียอย่าให้ถีบอย่าให้ถามครับ นี่ครับ พอเราขี่เข้ามาใกล้ๆแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะขึ้นว่า you can sell นะครับ นี่มันก็จะปล่อยไหลอย่างนี้เลย โอ้โห ปึ๊บ เฮ้ย สี่พันหกร้อย ดอลลาร์ โห เยอะนะ เยอะนะ นี่คือเยอะมาก อ้าว เฮ้ย เดี๋ยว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  อันนี้คือเยอะมากนะ เห็นไหม คือถ้าเราไม่อยากให้ วัตถุดิบเนี่ยนะครับ อยู่ๆมันก็แบบ เสียของอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะ เอามาขายแบบนี้ โอ้โห ล้อล็อก ล้อล็อก นะครับ เพิ่งไม่ได้เปลี่ยนโชคคู่มานะครับ เขาเรียกว่าไม่ได้ปรับสตรัทอะเนาะ อ่า โอเค นะครับ คลิปนี้นะครับ จะเป็นในส่วนการคลิปเสริมนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องนะฮะ ดำเนินการเล่นให้สะดวกมากยิ่งขึ้น ถ้าหากว่าผมมีเทคนิคอะไรหรือว่าสูตรไหนสำหรับมือใหม่ มือเก่า มือกลางอะไรก็ว่ากันไป เดี๋ยวจะมา อัปเดตให้ ดูได้รับชมรับฟังนะฮะ ทุกคนจะได้เล่นเกม Farming Simulator เกมที่ดีที่สุดใน ตระกูลของทำฟาร์มเนี่ยนะครับ เล่นให้สนุก เล่นให้มีความรู้ แล้วก็ เล่นได้อย่างพัฒนานั่นเองครับผม สำหรับวันนี้ ริว ห้าจี มาแวะทักทายกันทุกคน อย่าลืมรอในส่วนของ อี พี ใหม่ที่เราจะไปทำการซื้อในส่วนของโรงงาน เพื่อที่จะแปรรูปในส่วนของธัญพืช จากนั้นเราจะเอามาทำในส่วนของขนมปัง สำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับผม เลี้ยวดีครับ เลี้ยว เลี้ยว เลี้ยว